เอาละสวัสดีครับ พบกับผมครับ Good Channel นะครับ อันนี้นะครับผม ได้มี พี่ๆถามกันเข้ามาว่าให้ช่วยสอนเกี่ยวกับ การขุดนะครับ SpareCoin นะครับ SpareCoin นี้ก็สามารถ ฟาร์มเหรียญได้นะครับ โดยการใช้ Plot จาก Chia Plot นะครับ โอเค สิ่งแรกนะครับ ที่จะฟาร์ม SpareCoin ได้นั่นก็คือ เข้าเว็บมาก่อนครับ ชื่อเว็บว่า Spare นะครับ spare.farm นี่ครับ ชื่อเว็บ นะฮะเมื่อล็อกอินมาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เขียวๆ ก็ให้ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ on GitHub นะครับ เมื่อเข้ามาเราจะเด้งกลับมาใน GitHub นะครับ ให้เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ จะเจอ Readme นะก็คือ Spare Blockchain นะ ก็ ใช้ได้ หลายระบบนะ ทั้ง Windows Mac นะ YouTube นะ แล้วก็มีอัปเดตต่างๆนะครับ ให้เรามาเลือกที่ระบบปฏิบัติการของเรา ตอนนี้ผมใช้ Windows อยู่นะครับ แล้วก็มาที่ Windows นะครับ Spare Windows Client นะฮะ กดดาวน์โหลดเลยครับ โอเค กดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า spare win 32 x64 นะครับ ให้ทำการ แตกไฟล์ครับ ผมจะแตกเป็น แตกไฟล์ เนี่ยผมแตกออกมา attack here อันนี้ผมเปิดไว้อยู่นะ เมื่อแตกมาจะได้ไฟล์โฟลเดอร์นี้นะครับ ชื่อ spare win เข้ามาจะมี ไฟล์หลายไฟล์เลยครับ ค่อนข้างที่จะเหมือน Chia Blockchain นะ เพราะว่าเป็นการก๊อปโค้ดพื้นฐานมาจาก Chia Blockchain นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น medium หน่อย นะเล็กไป วิธีเข้านะครับ วิธีเข้านะครับ ให้หาคำว่า spare เฉยๆเนี่ยครับ เข้าไปเลย หน้าตา เจ้าหน้าตา Spare Blockchain เนี่ยจะเหมือนกับเจ้า Chia Blockchain เลยครับ อัน ใคร นะผมจะแยกเป็น2ประเด็นกันนะครับ ใครที่ไม่อยากเสี่ยงกับการติดไวรัสดักจับ คีย์หรืออะไรก็ตาม คุณก็ใคร create new นะ private key นะครับ สร้างคีย์ขึ้นมาใหม่นะครับ ใคร ที่ไม่อยาก Plot ใหม่ ก็ให้ import นะครับ 24 คำของ Chia Blockchain นะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือผมจะใช้คีย์ใหม่เลย นะครับ เพราะว่าผม ยังไม่ได้จะเอา Plot ของ Chia มาขุด กับ Spare Blockchain นะ แต่ก็มีคนในเว็บ หรือว่าในกลุ่ม ก็บอกไปว่าทัวร์ศูนย์เหรียญก็ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วด้วย เพราะณวันนี้นะวันที่ 22 เดือน 6 ปีนี้ปี 2021 นะครับ ราคาเหรียญดิ่งลงเหวมากนะครับ เขาก็เลยไม่สนใจและ เพราะยังไงก็เป็นทัวร์ศูนย์เหรียญ ก็เลย ใช้คีย์เดียวกับ Chia Blockchain นะครับ ส่วนตัวผม ยังไม่ได้เข้ามา ขุดกับอันนี้แต่ผมมาสอนก่อน งั้นผม จะใช้การ key new private key ก่อนนะครับ มันก็จะได้ 24 คำเราก็กรอกนะครับ กรอก 24 คำ โอเค เมื่อเข้ามานะครับ ให้รอซิงค์เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมี full node นะครับ มี wallet ต่างๆนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ Plot ถ้าเราใช้คีย์เดียวกับ เจ้า Chia Blockchain นะครับ เราก็สามารถ add key Plot เข้ามา แต่อันเนี้ย ผมไม่ได้ใช้อันเดียวกัน กับเจ้า Chia Blockchain นะ ทำให้ผมต้องสร้าง Plot ใหม่ เนี่ย เขาบอกว่าให้ add Plot เก่า และ start mining ทั้งสองกันพร้อมกันได้เลย ซึ่งผม ไม่มี นะครับ มันยังไม่รองรับ มีแค่ภาษาไม่สามารถสร้าง Plot ได้ เท่ากับหมายความว่าถ้าคุณจะขุดเหรียญนี้ คุณก็ต้องใส่ key เดียวกับ Chia Blockchain นะ แล้วก็ กดเข้ามาครับ ไม่ต้องสนใจ แล้วก็ข้ามไปเลย พอเข้ามาเสร็จ คุณก็ add port เหมือนเดิม add port ก็ไม่ได้ยากเลยฮะ add port เข้าไปในโปรแกรม Spare Blockchain เหมือน Chia Blockchain นะ Chia Blockchain ก็แบบนี้ ก็กด add port ปกติ เนี่ย add แต่ของเจ้า Spare Blockchain เนี่ย add port ก็ เนี่ยมันบอกให้ add port เก่าเห็นไหม แต่เนี้ย port เนี้ยมันคีย์ไม่ตรงเนาะถ้าคีย์ตรงมันก็จะ ขึ้นคำว่าฟาร์มนะครับ อันเนี้ยแค่ add directory เฉยๆ ก็จะ ฟาร์มได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ เจ้า Spare Blockchain นะครับ ผมขอปิดไปก่อน นะครับ ผมขอเปิดหน้านี้หน่อยแล้วกัน นะครับ ตอนนี้นะครับ มันมีเหรียญ ใหม่นะครับ ผมจะย้อนกลับมาพูดก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้พูดนะ คือเจ้า Chia Blockchain เนี่ยเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ส่วนเจ้า SpareCoin เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ไม่มีราคาและปัจจุบันออกมาถึง 3 น่าจะ 3 เหรียญนะ ที่ใช้ฮาร์ดดิสก์ขุดนี่ก็คือ Flax นะครับ เขาก็บอกเลยครับว่าเขาเลียนแบบมาจาก Chia Network นะครับ ก็คือ Chia Blockchain นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ตัวโปรแกรมก็ เหมือนกับ SpareCoin นะครับ กระบวนการทำงานทั้งหมดก็เหมือน SpareCoin นะครับ อีกเว็บหนึ่งเป็น Chaingreen นะครับ ก็คือเหมือนกันแหละนี่นะครับ นี่ครับดาวน์โหลดน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ แต่ยังไม่เปิดนะ วิธีสร้าง Plot อะไรเหมือนกันเลยนะ นี่ครับ นี่ดาวน์โหลดอ๋อนี่ดาวน์โหลดครับ มีทั้ง Windows Mac Linux นะจาก GitHub ก็มีนะครับ ก็ระบบการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ สิ่งสุดท้ายก็คือ SpareCoin นะครับ ทั้ง 3 เว็บที่ผมเปิดมาเนี่ย <coughs> มันเป็นการเอา keyword 24 คำใน Chia Blockchain มาใช้ได้นะครับ เพื่อจะหาเหรียญรุ่นใหม่ นะครับ ที่ต่อยอดจาก เหรียญเจ้า XCH นะ ตอนนี้เหรียญ XCH ก็ตกนะครับ ตกทุกเหรียญไม่ต้องกังวลอะไรไป สำหรับสายขุดเนาะ ก็มีถึง3ไอ้3เว็บเนี่ยที่ผมเปิดมาให้ดูก็คือเหรียญใหม่ทั้งหมดไม่มีราคารอวันที่มันเปิดราคา ทำไมคนถึงมาแห่ โหลดขุดเจ้า SpareCoin หรือว่าเจ้า Chaingreen นะครับ หรือว่า Flax เพราะว่าอะไร เพราะค่า diff มันต่ำมาก ค่า diff มัน7เองนะครับ เมื่อกี้ผมเห็น ผมเข้าไปดูใหม่ ค่า diff เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับค่า diff ของ Chia ค่า diff อยู่ที่ 1,914 เกือบ 2,000 แล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูค่า diff ของเจ้า Spare ค่า diff แค่ 7 หมายความว่าถ้าคุณมีสัก 30 เทราไบต์ คุณก็สามารถได้เหรียญได้ไม่เกิน 3-4 วัน คุณก็อาจจะเห็นเหรียญในกระเป๋าคุณทันทีนะสำหรับเจ้า Spare Blockchain นะครับ โอเค อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ขุด HPool ตอนนี้ ไม่ต้องตกใจว่าเว็บไซต์ HPool ปิดแต่อย่างไรนะครับ เพราะว่า ผมก็ไปอ่านใน Discord HPool มา ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น จาก hpool.com นะครับ hpool.com นะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ไม่สามารถเข้าแดชบอร์ดได้นะครับ หลายคนก็คงจะกังวลนะครับ ตอนนี้ HPool เปลี่ยน URL ใหม่ครับ เป็น HPool นะครับ ต่อท้ายด้วย co เฉยๆครับ ไม่มี .com เนาะ เป็น .co นะครับ เป็น .co สามารถเข้าแดชบอร์ดหน้าเดิมได้นะครับ วันนี้ผมทำคลิป เช้ามากตี 4นะครับ ผมเพิ่ง เสร็จงานจากธุระอื่นมา ก็รีบมาอัดคลิปยังไงถ้ายังสงสัยเหลืออะไรนะครับ ให้พิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ เพราะว่า ผมง่วงนอนมากแล้ว ตอนนี้ผมเพิ่งเคลียร์งานเสร็จ แล้วก็รีบมาอัดคลิปให้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยครับ คิดให้ดีนะครับ เกี่ยวกับเหรียญใหม่นะครับ เพราะเหรียญยังไม่มีราคานะ ตอนณวันนี้นะ ณวันนี้ยังเหรียญไม่มีราคานะครับ ถ้าจะขุด คุณสามารถขุดได้เหรียญ นะครับ ถ้าเหรียญมันมีราคาขึ้นมา คุณก็เอาเหรียญนั้นไปขายได้ แต่ถ้าเหรียญมันราคา ไม่มีตลอดไปเนี่ย ผมก็ไม่ทราบได้นะครับ เป็นผมแค่แนะนำว่ามีเหรียญใหม่งอกขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่ได้ขุด แต่เหรียญเก่านะ เหรียญใหม่ผมก็มีนะครับ นี่ครับ ผมก็แอบขุดอยู่นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ